ทำไมเราถึงเป็นหนี้นะทำไม รายได้เราถึงไม่เพิ่ม ทำไมเรารายได้ถึงไม่ถึงหลัก สองพัน สามพัน ต่อวัน เป็นเพราะว่า นะ เราเนี่ย ไม่รู้ ที่ไปทำงานทุกๆวันเนี่ย ไม่ใช่ว่าเพราะอยากทำงานหรอกแต่เพราะอยากได้เงิน ถูกไหม ได้เงินมาแล้วก็เอามาเลี้ยงครอบครัวถูกปะ บางทีมันก็ไม่พอ พอมันไม่พอแล้วปัญหาเกิดขึ้นคือเราก็ต้องไปหยิบยืมนะ บางคนเนี่ยก็ต้องเป็นหนี้ เพราะว่าพ่อแม่ไม่สบายต้องใช้งงใช้ตังค์บางทีก็ ลูกดื้อก็ต้องไปกู้หนี้ยืมสินมา ใช่ไหมตอนเนี้ย นะหลายๆคนเนี่ย พยายามดิ้นรนเพื่อที่จะหาเงินไปเลี้ยงครอบครัว บางคือบางทีเราเลือกเกิดไม่ได้ ถูกปะ บางครอบครัวก็เกิดมาก็ก็ก็ไม่ได้มีอะไรเลยนะ บางคนก็ต้องอาศัยพึ่งลูกพึ่งหลานนะบางคนไม่มีลูกไม่มีหลานก็ลำบากไป นะ อ่ะทีนี้ถามก่อน ตอนเนี้ย ใครที่แบบมีหนี้มีสินลำบากมากๆผมอยากช่วยนะแล้วผมมั่นใจว่าผมก็ช่วยได้ด้วยนะอยากให้ช่วยไหม